สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับอู่สุนทรการช่างนะครับผม วันนี้นะครับจะมารีวิวรถคันนี้ให้ได้รับชมกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นนิสสัน UD นะครับผม เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบ แรง เครื่อง ปั๊มไฟฟ้านะครับผม เครื่อง ห้า สูบครับผม หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเครื่อง เจ็ด อี เนี่ย เจ โอ เจ็ด อี เนี่ยมันจะเป็นเฉพาะเครื่องของอ่าฮีโน่หรือเปล่านะครับ แต่คันนี้นะครับนิสสัน UD นะครับเป็น เจ โอ เจ็ด อี ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่รอบๆคันกันก่อนนะครับผม กระบะของคันนี้นะครับเป็นกระบะความยาวสามเมตรหกสิบเซนนะครับ เสาสูง แปดสิบห้า เซนนะครับ แผงข้าง ห้าสิบ เซนครับ ระแนง สาม ตัวครับผม งานเชื่อมของกระบะลูกนี้ก็จะเป็นงานเชื่อม ซี โอ ทู นะครับ นี่นะครับ เป็นงานเชื่อม ซี โอ ทู ทั้งคันเลยนะครับ สีของรถคันนี้นะครับก็จะเป็นสีอ่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีน้ำเงินออกสีครามนะครับผม รถคันนี้นะครับก็เป็นคัสซีนอกด้วยนะครับผม นี่นะครับคัสซีก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ยางนะครับก็เป็น ยางใหม่ทั้งหกเส้นนะครับผมกระทะใหม่หกลูกนะครับ คันนี้นะครับก็มีฝาครอบแถมให้ด้วยนะครับเป็นฝาครอบนอกนะครับเป็นฝาครอบเก่านอกนะครับผม นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับผม การเล่นสีของรถคันนี้นะครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับกับสีดำสีดำนะครับผมตัดกับสีของรถนะครับผม ดูสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ ทางด้านท้ายนะครับก็มีเพลาดันท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม เวลาลูกค้าไปใช้งานนะครับเราก็มีเพลาดันท้ายแถมให้ลูกค้าทุกคันนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมกันที่ภายในกันต่อนะครับผม นี่นะครับภายในก็จะเป็น อ่าเบาะสีแดงนะครับผมเบาะสีแดงเย็บตะเข็บด้ายสีเหลืองนะครับผม เฟอร์นิเจอร์ของรถคันนี้นะครับก็ ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม สวยงามนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ชุดเลสชุดโครเมียมของรถคันนี้นะครับก็จะเป็นติดมากับรถเลยนะครับผม เป็นชุดเลสนอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มหรือว่าซี่หน้ากระจังนะครับแล้วก็กันชนนะครับผม มีตำหนิน้อยมากนะครับเหมือนไม่มีตำหนิเลยไม่มีรอยบุบเลยนะครับผม มีแค่เป็นคราบนะครับผม นี่ครับดูสวยงามเลยนะครับผม นิสสัน UD นะครับ พามาดูภายในอีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่ครับภายในนะครับผม รถนะครับถือว่าสวยงามมากๆนะครับนี่นะครับ เฟอร์นิเจอร์ภายในนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม นี่ครับเบาะก็หุ้มให้ใหม่เลยนะครับผม ข้างหลังด้วยนะครับก็หุ้มให้ใหม่นะครับ พรมพื้นก็หุ้มใหม่เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ภายในนะครับผมอันนี้ก็แถมจอให้ด้วยนะครับจอตัวนี้เป็นจออ่าตัว เป็นจอตัว สามารถอ่าเชื่อม Wi-Fi เล่น YouTube ได้นะครับผม คันนี้นะครับพิเศษคันนี้นะครับมีกล้องหลังแถมให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว วันนี้จะพา อ่า พาชมกันนะครับผม นี่นะครับเกียร์ของรถคันนี้ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผม เกียร์ถอยอยู่ด้านบนนะครับผม เกียร์นะครับเข้าง่ายมากนะครับนิสสัน UD นะครับผม นี่ครับ แค่นี้เองนะครับ เข้าง่ายมากเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกสวิตช์พับกระจกนะครับแต่ว่า เราใส่กระจกนาซาแล้วนะครับผม ก็ ถ้าอยากจะพับก็ต้องถอดกระจกนาซานะครับผม นี่นะครับภายในก็ทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ภายในทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับผมพรมเพดานอย่างนี้นะครับแล้วก็ถอดออกมาทำความสะอาดให้นะครับ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ด้านบนตรงนี้นะครับผมก็ถอดออกมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผม สำหรับไฟนะครับนี่ ก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับติด นะครับผม นี่ครับ คันนี้นะครับก็ ถือว่าสวยทั้งภายนอกและภายในเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆหรือว่าจะเป็นคอนโซลต่างๆของรถนะครับดูสวยงามเลยนะครับผมภายนอกก็รถก็ดูสวยงามแล้วนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวจะยกดัมให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผม กระบอกดัมนะครับ ก็ดามขาตั๊กแตนให้นะครับผมเพื่อการใช้งานในระยะยาวนะครับ หัวอัดจระบีนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าแต่ละจุดนะครับนี่นะครับก็ใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ตรงมือเสือตรงขาตั๊กแตนนะครับ ตรงฐานนะครับก็ใส่ให้แล้วก็อัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ตรงเต้าแหนบนะครับเอ้ยตรงเต้าตุ๊กตานะครับ แล้วก็ใส่ให้แล้วก็ อัดให้นะครับเพราะว่ารถทุกคันเนี่ยออกไปเนี่ยต้องใส่ได้แล้วก็อัดได้ทุกรูนะครับผมเช็คให้ครบหมดทุกเลยหมดทุกอย่างแล้วนะครับผม นี่นะครับคันนี้ก็มี แต่ลมนะครับแถมให้ด้วยนะครับผมเป็นแต่ลมสองปากนะครับผม ก็มีโซลินอยด์แต่งให้ด้วยนะครับ นี่นะครับเกียร์ของรถคันนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปจะพาไปชมเครื่องนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเกียร์ของอ่าเป็นเกียร์นิสสันนะครับผม แต่เครื่องเนี่ย เจ โอ เจ็ด อี นะครับ สองร้อยสิบ แรงครับผม นี่ครับถังลมสวยๆเลยนะครับ ท่อก็เป็น ท่อปลายแฝดสามนะครับผม นี่ครับ หัวรถคันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ดูสวยงามนะครับ พิเศษของรถคันนี้นะครับก็ มีนี่ครับ เป็นตัวค้ำดัมนะครับ ตัวค้ำดัมเวลาเผื่อ อ่าเราซ่อมบำรุงนะครับ หรือว่าเราจะ หยิบจับตรงไหนที่มันอยู่ใต้อ่าใต้กระบะนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็แถมตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับผม ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าพลาดมาเนี่ยก็ถือว่าไม่คุ้มเลยนะครับ อันตรายเสี่ยงต่อชีวิตเลยนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ ที่ค้ำดำเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวพามาดูอีกฝั่งนะครับ นี่ลายหลังกระบะก็สวยงามนะครับผม นี่นะครับผม คัสซีนะครับ สวยๆเลยนะครับผม คัสซีนอกนะครับผม ถังน้ำมันครับ ถังน้ำมันก็ สวยงามครับ ใหญ่พอดีนะครับผม ลูกแบตก็เป็นลูกแบตใหม่ทั้งสองลูกนะครับ นี่ เก็บงานให้ทั้งภายนอกและภายในเลยนะครับผม รับรองว่าลูกค้าได้ไปใช้งานเนี่ยก็คือ มั่นใจได้เลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะยกหัวให้ดูเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะครับผม เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบ นะครับ นี่นะครับผม เครื่องของ เจ้านิสสันคันนี้นะครับ เจ โอ เจ็ด อี นะครับผม เป็น เจ โอ เจ็ด อี ตัวเดียวกันกับ ฮีโน่เลยนะครับ แต่ว่าแตกต่างกันก็คือตรงที่เกียร์นะครับผม แตกต่างกันตรงที่เกียร์นะครับ แต่ว่าบนฝาเนี่ยก็จะเป็นสติกเกอร์นิสสันนะครับผม สำหรับระบบหม้อน้ำนะครับระบบหม้อน้ำแล้วก็ระบบใบพัดนะครับแล้วก็ ตั้งแต่รถยังไม่ได้ประกอบแล้วนะครับตั้งแต่รถ มาถึงอู่แล้วนะครับตั้งแต่ยังเป็นหัวลากคัสซีอยู่นะครับแล้วก็ ถอดออกมาตรวจเช็คดูให้นะครับ ตรวจเช็คไอ้หม้อน้ำนะครับว่ามีสกปรกหรือเปล่ามีอะไรตันหรือเปล่านะครับแล้วก็ใบพัดนะครับเราก็ถอดออกมาเติมน้ำยาฟรีปั๊มนะครับดูเนี่ยครับผม เนิร์ดเลยนะครับ ถอดออกมาเช็คแบบนี้ให้ทุกคันนะครับผม นี่ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับแหนบก็เสริมให้รองให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งแหนบหน้าแล้วก็แหนบหลังนะครับ เดี๋ยวเอาหัวลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ติดเครื่องให้ฟังเสียงกันนะครับ ให้ฟังเสียงเครื่อง ฟังเสียงรถกันนะครับ เสียงรถคันนี้นะครับ ถือว่าเสียงเนี่ยโหดมากเลยนะครับผม นี่ครับ เสียงท่อโหดมากนะครับผม ยู ดี นะครับก็ โอเคเหมือนกันนะครับผมรุ่นนี้นะครับผม เป็นเครื่อง Common Rail นะครับ เดี๋ยวจะพาดู กล้องถอยหลังด้วยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะรีวิว กล้องถอยหลังด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับ ภายในนะครับผม สวยงามนะครับ แอร์ก็ทำให้ใหม่แล้วนะครับหนาวเลย นี่ ครับผม เกียร์นะครับเข้าง่ายมากนะครับผม นี่ครับ แค่แตะแค่ปลายนิ้วก็ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับผมเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับปึ๊บ นี่ครับผม มีกล้องมองหลังแถมให้ด้วยนะครับผม เพราะว่าสังเกตจากการใช้งานแล้วนะครับเคยเห็นอ่า เวลาไปใช้งานจริงเนี่ย เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับบางครั้งก็ถอยชนต้นไม้บ้างบางครั้งก็ถอยชนรถคันอื่นบ้างนะครับก็ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ก็นี่นะครับแถมกล้องมองหลังไปให้ด้วยเลยนะครับผม นี่โอเคเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับผม ครับ หากท่านใดนะครับกำลังมองหารถหกล้อดัมไว้ไปใช้งานนะครับ ก็ แวะเข้ามาดูรถหกล้อดัมของอู่สุนทรการช่างได้นะครับผม คันนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าสามารถแวะเข้ามาต่อรอง ต่อรองราคารถได้นะครับ แวะเข้ามาดูรถได้นะครับผม อู่สุนทรการช่างนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ อ่าสี่แยกทางพาดนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมถนนเส้น อ่าสี่แยกทางพาดไปอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับผม นี่นะครับ หากมาจากทางนี้นะครับก็จะเป็นอ่า จะเป็นถนนไปสี่แยกทางพาดนะครับ ถนนมาทางนี้ก็จะเป็นไปทางอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับผม นี่นะครับอู่สุนทรการช่างก็จะมีป้าย ป้ายบอกด้วยนะครับผม หากท่านใดกำลังมองหารถหกล้อดัมไม่ไปใช้งานนะครับ แวะเข้ามาดูรถหกล้อดัมได้นะครับ ที่อู่สุนทรการช่างนะครับผม มีหลายแบบมีเครื่องหลายรุ่นหลายแรงนะครับ ให้ทุกท่านได้เลือกใช้งานนะครับผม ยังไงก็ขอฝากผลงานของอู่สุนทรการช่างไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ